สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อม รีเลย์ไฟเลี้ยวกันครับ เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวของ isuzu deca นะครับ สามร้อยหกสิบ เอช พี นะครับ ปัญหาคือหาซื้อไม่ได้นะครับ ไปหาซื้อของ isuzu deca สองร้อยสี่สิบ แล้วใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้รีเลย์ของ isuzu deca สามร้อยหกสิบ เอช พี นะครับ เป็น สิบล้อหรือเทรลเลอร์นะครับ แต่อันนี้ถอดจากเทรลเลอร์นะครับ มีปัญหาคือไฟเลี้ยวด้านขวาช็อตนะครับ แล้วลูกค้านะครับได้ไปแก้ปัญหาชั่วคราวนะครับ คือการใช้ทองแดงไปพันที่ฟิวส์นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เป็นการทำที่ผิดนะครับ เพราะว่าจะทำให้รีเลย์เสียหายนะครับ เพราะฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ถ้าเราทองแดงไปพันที่ฟิวส์เนี่ย เราต้องแก้ไขจุดที่ช็อตก่อนนะครับ เราถึงจะแก้ไขเรื่องเอาทองแดงไปพันที่ฟิวส์ได้นะครับ ถ้ามีเวลาหรือว่าภาระอะไรก็ซื้อฟิวส์ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ มาเรามารื้อกันเลยครับรื้อแกะซ่อมนะครับ ตัวนี้คือปัญหาคือพอไฟเขาช็อตแล้วเนี่ย มันค้างนะครับทำให้ไฟเลี้ยวขวาค้างนะครับ ติดค้างเลยครับ เราไม่เปิดก็ค้างนะครับ แสดงว่าหน้า contact ของรีเลย์ในนี้มันเสียหายนะครับ ผมไปหาซื้อนะครับ ที่แรกว่าจะไม่ซ่อมนะครับ ไปหาซื้อตัวตัว ตัวของ isuzu deca สองร้อยสี่สิบ มาขาไม่ตรงกันนะครับปลั๊กเหมือนกันนะครับ แต่ใส่กันไม่ได้นะครับ หกช่องนะครับ แล้วก็มีหัวเสียบหก หกตัวนะครับ แต่ว่าใส่กันไม่ได้นะครับ ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ สัญญาณไฟไม่เหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับ เวลาไฟช็อตต้องแก้ไขให้เจอก่อนนะครับ เพราะว่าจะมี มีผลกระทบถึงสวิตช์เลยนะครับ สวิตช์เลี้ยวๆจะเสียได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ที่ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ และใช้ไม่ได้นะครับ มีปัญหานะครับว่าใส่เข้าไปแล้วหลักไม่ตรงกันนะครับ แก้ไขยังไงก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอดนะครับ ตัวเนี้ย ซ่อมแกะดูนะครับว่าซ่อมได้หรือเปล่า แต่ว่าช่างได้ลองเช็คดูแล้วว่าแก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็อยู่ก็เดี๋ยวให้ลูกค้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปเบิกของของแท้จากศูนย์เลยก็ได้นะครับ ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ อันนี้เป็นงานเร่งด่วนนะครับ ก็แก้ไขให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือรีเลย์เขาจะมี ระบบซ้ายขวานะครับ จะแยกกันนะครับ ตัวนี้ข้างซ้าย ตัวนี้ข้างขวานะครับ พอเวลาเขาติดติดค้างเนี่ยหน้า contact นะครับเขาจะมาติดกันชนกันปุ๊บนะครับ จะทำให้ไฟเลี้ยวที่เรายังไม่เปิดก็ไฟเลี้ยวยังติดอยู่นะครับ แต่ทีแรกผมคิดว่าเขาจะซ่อมไม่ได้ก็เลยลองแงะดูนะครับ ก็คือแงะเอาแผ่นพลาสติกออกนะครับ เราก็เห็นตำแหน่งหน้าทองขาวอยู่ด้านบนพอดีนะครับ เราก็ได้แกะนะครับ ง้างแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ คือหน้าทองขาวนะครับ แงะล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วครับ ลองดูแล้วนะครับ จุดนี้นะครับตำแหน่งที่เราซ่อมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันช็อตแรงครับ จนหน้าทองขาวนะครับเขาไหม้เสียหายนะครับ ก็จะซ่อมไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ร้านอะไรบางทีเขาไม่ได้เก็บไว้นะครับของ Isuzu สามร้อยหกสิบ เอช พี นะครับอาจจะไม่ได้เก็บไว้นะครับเราก็ต้องเช็คเบื้องต้นนะครับเราอยากจะรู้ว่ารีเลย์ตัวไหนค้างนะครับอย่างสองตัวนี้นะครับเราสามารถแงะได้ทั้งสองตัวเลยนะครับหรือว่าเราแงะมาก็เห็นว่าตำแหน่งก็มาง้างออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเช็คด้านหลังนะครับก็คือนะครับตัวนี้ให้เป็นหลักให้เป็นหลักที่ว่าเป็นหลักแบตนะครับแล้วตัวนี้เป็นซ้ายเป็นขวานะครับเราก็เช็คนะครับ ตัวนี้เขาต้องไม่ถึงกันนะครับแต่ละหลักนะครับนอกจากเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวถึงจะถึงกันนะครับ ถ้าเกิดถึงกันเนี่ยแสดงว่ามันค้างนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับต้องไม่ถึงกันนะครับถ้าถึงกันแสดงว่าค้างนี่พอผมไปเช็คที่รถแต่ผมว่าตัวนี้นะครับมันค้างผมก็เลย mark ไว้นะครับ mark ทำตำหนิไว้นะครับว่าตัวนี้ค้างนะครับเนี่ยครับมีตำหนิ mark ไว้อยู่ขีดขีดไว้ครับไปเช็คที่รถนะครับแล้วจับดูไม่รู้นะครับว่าตัวไหนเวลาเปิดซ้ายเปิดขวาตัวไหนสั่นสะเทือนเราไม่รู้นะครับผมก็มาวัดดูอีกทีนะครับวัดก็คือตัวนี้เขาถึงกันนะครับ เขาถึงกันตลอดเราก็เลยเช็คว่ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้คือฝั่งนี้ ก็งัดออกนะครับ ใช้วิธีงัดให้ให้ข้างบนแตกนะครับแล้วก็ ขยับนะครับตัวหน้า contact เขาออกนะครับตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสให้ เจ้าของรถนะครับเบิกศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์นะครับถ้าเกิดหน้า contact เขาเสียหายเยอะนะครับเราก็จะเบิกของแท้จากศูนย์นะครับ โอเคนะครับแบ่งปันกันนะครับอันนี้เป็นความรู้แบบแก้ไขแบบฉุกเฉินนะครับถ้าเราไม่มีอะไรเราก็พอจะแก้ไขได้นะครับไฟเลี้ยวค้างนะครับของ isuzu deca สามร้อยหกสิบ เอช พี นะครับ โอเคครับ